วันนี้ผมจะมา ถ่ายว่าวนะครับ มาถ่ายวิดีโอว่าว ก็คือผมไปปล่อยว่าวแล้วผม เมื่อกี้ผมก็ปล่อยว่าวสูงมากเลยนะ ตรงไหนวะ เดี๋ยวใกล้ไปหาดูก่อน หาไม่เจอนะครับ สูงมากเลย เป็นว่าวที่ผมประดิษฐ์ขึ้นมาคิดค้นขึ้นมาเองเลยนะ คือผมได้ว่าวมังกร ทำเองเลย คือ ทำยากอยู่นะ แต่ง่าย ง่ายมาก นี่เป้าหาย แถวนี้แหละ คือมันหายากมากอะสีมันเป็นสีขาวอะ เจอแล้วเจอแล้วตรงนั้น นู่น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  เห็นไหม เห็นนะครับ คือแม่ง โคตรไกล ไกลมากเลย ได้เชือกที่ผมปล่อยอยู่นานนะมันจะได้ไม่ติดต้นไม้ แต่ ว่าผมใช้กระดาษเรียนนะ นี่ครับนี่ สูงมากเลย นู่น ไกลเนอะ นู่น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  ก็พื้ได้ด้วยนะ แต่ว่าขอโคตรเท่เลย โคตรเท่เอาหาย โอ้หาย นู่นนู่น โคตรไกลไกลจริงนะ โคตรไกลเลย